เหยื่อด้วย เย็นเย็นเย็น
มาแล้วครับพ่อกระพงตัวแรก ไป โอ้โห
ขึ้นสะบัดอย่างเดียว
พ่อเปิดเบสหน่อยเปล่า มาแล้วโอ้โห
กระพงมันครับไม่ยอมง่ายๆเลยไม่ใช่ว่าจะขึ้นไม้ง่ายนะ
อ่าฮะ ไงเล่าไงเล่า ตัวแรกหมานแล้ว ดูไม่ขึ้นมันขึ้นยากด้วยอ้าวอ้าวอ้าว โอ้โหกระพงตัวแรกเป็นของพ่อนะฮะ
ตามแต่ว่าได้เข้าไปทาง
เอาที่ใส่กระชังนี้นี่แต่ถ้าไม่ได้เข้ากระชังยังไม่ได้นับนะครับพี่
อ๋อ
บอกไว้ก่อนนะถ้าหลุดไปดีไม่นับ
นั่นแน่โอ้ มีไซส์ด้วยมีไซส์
แบบนี้ไม่ปล่อยหลุดหรอก
มีไซส์มีไซส์ โอ้โห อะไรอ่ะพอขี้โกง
เข้าปาก
ไม่เข้าปากอีก
ลากขึ้นเลยพ่อ
ระวังนะจะจับ สายครับ รูดมือด้วยจับสาย เช่
โอ้โห โอ้โห ไซส์ใหญ่มาก
ขอบคุณครับ โอ้มา ครีม
นาตาชาชาชา
ต้อง